ต็มถังบักใหญ่เลยนี่ถังที่สามถังที่สองจ้าถ้าไม่คุย ถ้าไม่คุยนะคะถอดแว่นก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอลูกสุกเป็นลูกดิบ ได้เยอะไหมคะ ได้เยอะไหมคะ เห็นไหมเนี่ย ได้เยอะไหมคะ ได้เยอะไหมคะ ดูถังให้หน่อยจ้า
หวานมากค่ะ ถ้าไม่เน่าบอกดิ
ถ้าไม่เน่าได้เยอะกว่านี้ค่ะ ดูหน่อยค่ะ ได้เยอะไหมคะ
สตรอเบอรี่สุกๆจะเป็นแบบนี้
จ้า สวยไหมคะ สวยไหมคะ ฟังเพลงไปด้วยเก็บไปด้วยจ้า
เต้นด้วย เต้นด้วย เอวลันปักลันปักลันปัก เอวลันปักลันปักลันปัก <laughs> ยังไปเต้นหนา
เอาว่าสิตั้งหลักทั้งพี่ดิ
โอ้ยคนผู้งามเนาะ
ป๊าดจนเพนย่องคักแน่เนาะไทยกาฬสินธุ์น่ะ เอาได้เสียสูงได้เยอะไหมคะ ได้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
รุ่นนี้เก็บไม่ต้องห่วงค่ะ สุกดิบเอาฟาดเรียบเลยค่ะ
พ่อเรายัง
ฟาดเรียบค่ะ
พ่อแล้วเนาะ
เอามา ยายจะถ่ายต่อ
อืม
ขี้โตจ้านี่จ้ะถังที่สองได้จ้ะได้ยายเต็มกระตาหนึ่งแล้วนี่จ้ะเอากระพีหาเอาจ้า
หน้าสุกๆมันเป็นแบบนี้ล่ะ
จ้าหนาสุกๆเป็นจังสีละจ้าหนาสุกสู
เพราะว่าอย่างนั้น
ก็เราก็ว่าถูกละตัว มาเจอน้ำกันสี่คนกับผู้ไทยจ้า
แม่นบอก
จ้า ผู้ไทยกับคนเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่นพี่หรอก เอาลัดหนามาเร็วๆ
มาเลยลัดมาเลยลัดมาเลยค่ะลัดมาเลยค่ะ เยอะแยะจ้า เก็บสุดสวนได้คนละสองตะกร้าจ้า มันหนาสุดท้ายแล้วจ้า มันเบิดตอนสุดท้ายแล้วจ้า มันหมดสุดท้ายแล้วจ้า มาเก็บไปกินกันซื่อๆจ้า เก็บไปเฮ็ดน้ำนี่จ้า
ให้น้ำอูดู
น้ำอูดูแปลว่าหยังเนาะ น้ำอูดูแปลว่าน้ำผลไม้นี่จ้านี่จ้าเฮาหาอันพี่เอาได้ยังหลายอยู่จ้า แต่แบบว่าบ่ค่อยพากันมีเวลาจ้า เวลาเป็นเงินเป็นทองจ้า
อ่ะให้กินที่มีอยู่ให้กินพี่ก็มีอันสวยๆได้กิน
จ้าบ่มันมีอยู่ได้พุ่นน่ะหลายอยู่
ขอบใจมากแต่อิ่มมากเลย
อิ่มผัดไทยส้มตำค่อยพากันลงมาเก็บไหมจ้า โอ้ย แต่สะออนบ่จ้ามึงดู
แล้ว
เครื่องถังนี่แล้วก็ได้เต็มไอ้ตะกร้าแดงอันนึงแล้วจ้ะ
พูดว่าแล้วแล้ว ได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้เหรอ
จนติดบางปะอิน พหลโยธินมีของกินไม่น้อย มีความสุขเล็กๆน้อยๆจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ แต่ก็พากันเข้าป่าเก็บเห็ด มาเก็บสตอไปกินต่อจ้า เดี๋ยวยายสิพาย่างไปเบิ่งไอ้ตะกร้าของยายเก็บไว้ตะกร้าหนึ่ง อากาศดีดีจ้า นั่นตอนแลงเนาะ อากาศดีจ้า มึงดูข้างในสิกินหมด สิเก็บไปฝากลูกพร้อม เฮ็ดน้ำผลไม้พร้อมเบิ่งจ้า ยายเก็บได้ จ้า ยายเก็บได้จ้า จ้า
สตรอเบอรี่ดิบกล้าอวดหมู่เนาะ
อย่าหัวแห้ง
พุ่นเราก็สิไปแจก
โอ้ย นี่ก็ได้หลายคือกันเด้อค่ะเด้อ
จ้า สวนเพิ่นจ้า เบิ่งจ้า สวนเพิ่นนี่ บริเวณสวนเพิ่นจ้า ผู้ใดอยากเก็บเพิ่นก็ให้มาเก็บฟรี เพิ่นปิดสวนแล้วจ้า มาเก็บไปกินฟรีเลยจ้า ยายเก็บได้ตะกร้าแดงกับเกือบเต็มถังแล้วจ้า จ้า บ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นจ้า พุ่นน่ะ เพิ่นจ้า คันเก็บก็ได้อีกอยู่จ้า แต่เพิ่นอันสิพากันเมือแล้ว
อันไหนหนูจะให้เอเนี่ย
จ้า มื้อนี้ยายพามาเก็บสตอเด้อค่ะเด้อ เก็บสตรอเบอรี่ ไปฝากลูกฝากหลานฝากหมู่ฝากพวกกินพร้อม เฮ็ดน้ำไอ้อันนั้นพร้อมจ้า
นอกนั้นก็คือ
นี่จ้า
เอางั้นแบ่งเอด้วยค่ะ แต่ไม่ให้ปูนนะ อันนี้แบ่งเอ
สตอจ้า สวนสตอจ้า
สวยค่ะ แต่ดีหมดใช่ไหม ดีหมดใช่ไหม เขาบอกว่าขอลูกไม่ซ้ำนะ เดี๋ยวไปคัดอีกทีนึง
ฝากเบิ่งหมู่ที่เก็บได้นี่ อันนี้คือของยายจ้ะนี่ นี่ของยายเก็บได้จ้ะนี่ นี่ของยาย นี่ของยายจ้ะ
แต่จะบอกเขาอยู่ว่ามันหวานได้ล่ะลูกนั้นน่ะ
มันหวานเจี๊ยบเลยจ้า
แค่มันไม่ช้ำเขาแค่ว่าเขาถามว่า
ดูค่ะแต่ละคนเก็บได้เยอะเลยจ้า
ไม่เอาพี่เอโทร ไม่เอาช้ำทำไมไม่ได้ยินเสียงตอนโทรล่ะ ก็โทรศัพท์อยู่ข้างเนี้ย
จ้าแต่ละคนเก็บได้จ้า
เอาแบบไม่ช้ำนะขนมเดียว
ติดเพชร
เก็บแซงเขาจะมาใส่หรอกเอาไว้เลือกเอาหัน
เอาไปส่งได้เย็น เดียวอ๋อขนม
นี่ของเจ้าของสวนมันเก็บได้งามกว่าหมู่จ้ะ
ตาล
สวยมาก
เอาแบบไม่ช้ำนะเขาว่าอย่างเงี้ยอยากได้สัก1 โล
ไม่ช้ำเหรอ
1 โลเราก็เลือกของใครของใครผสมให้เขาไป
งวดที่แล้วก็ว่าจะแบ่งให้กินเลยแต่แกบอกไม่เอาแล้ว เป็นไรสิเขาบอก
จ้าเอ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ดูคนเดียว
พ่อเหรอ แม่ยังอีก โอ้หามุมอีก
เบา พี่เพชรเอาเทสใส่ถังดูของเจ้าน่ะ เต็ม เดี๋ยวบอกแก เอาสตรอเบอรี่ไปฝาก
โอเคจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าวันนี้พามาเก็บสตอจ้า
ทำงานอยู่บ้านโทรศัพท์อยู่ในบ้านพี่อยู่ข้างนอก เอาให้แค่นี้แหละ